สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยแห่งลุงเรื่อง กับพ่อรัฐนะครับ พ่อรัฐเป็นคนดวงดีถือมาหลายงวดแล้วนะครับ ที่ได้แน่ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ที่ได้จังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
วันนี้นนทิยาก็จะไปตามแนวทางของพ่อรัฐนะคะพ่อรัฐถูกมาเจ็ดงวดซ้อนนะคะ งวดนี้เพิ่นมากดเงินอยู่หน้าธกสเพิ่นบอกนนทิยาไปสัมภาษณ์นะคะ เลขเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นจะซื้อมีสองคู่ไปตามเลยว่าเป็นคู่ใดนะคะ เน้นๆนะคะ คู่ใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
เจ็ดสิบเด้
อื
ก็ไปเฮ็ดหน้า
ม
หน้าอยู่ของใช่
อ๋อมาตาหน้าบอกพ่อ
แม่น
อ้าวหนูเห็นว่าพ่อ
ไทยเนาะไทยเอาแขวออก
อื
ไทยฟันปลอมก็บ่อยู่
ม
เอาเอาเห็นหน้ากันบ่จังซี่บ่
ได้ยังไงก็ได้ ได้ยินแต่ว่าถือมาเจ็ดงวดเนาะหนูก็เลยอยากสัมภาษณ์
เอาคือไปสัมภาษณ์แม่ใหญ่มีอยู่บ้านนางงามอยู่ มันมาอยู่ไสกันล่ะคือว่าใกล้กับบ้านใกล้กันกับผมเด้
มีมี
แม่ใหญ่มี นั่น แม่ใหญ่ไอ้ อยู่บ้านหนองโน่อยู่บ้านนางงามเออ
มี เออมีมี
เบิ่งคลิปอยู่เด้เบิ่ง
เพิ่นเป็นหมอนวด
เออ
ที่บ้านเดียวกันก็พ่อรัฐบ่
ว้าวของพ่ออยู่บ้าน อยู่ย่างหลงอยู่ใกล้กัน
พ่อรัฐแต่อยู่
ก็เจ้าก็มาทกสอยู่หั่น
กับอำเภอหนองกรุงศรี
ของพ่อก็อยู่ทกสพี่ละ
กับอำเภอเดียวกันนั่นปะค่ะอ๋อ
อำเภอเดียวกันล่ะ
โอ
แต่ว่าห้นองศรีมันมีทกสสองแยกออกไปพุ่นเด้มันอำเภอใหญ่
จ้าแมน แมนค่ะ ใน
มันมันมันแยกสองหม่องมันบ่
ได้ยินว่าถือมาเจ็ดงวดซ้อนอันเลขลูกเคยเอามาบอกพ่อ
แม่น
งวดนี้เพิ่นเอามาไป
เฮ้ยเขาฝันดีก็อย่างว่าหันเธอกัน มันมันเอาลอตเตอรี่มันมันบ่ซื้อหวยใต้ดิน
จ้าจ้า
แปด แปดหนึ่งสองสิบเอ็ดใบ
ป๊าด
เงินบ่
บ่ได้ซื้ออันเอกชนไว้เลยติ
บ่
เอา
บ่ซื้อไปยังบ่จังบ่ซื้อบ่เด้
เพิ่นเพิ่นหวังแต่รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
มันถือยากเด้พอเลขหกตัว
งวดงวดว่าหันงวดสิบสอง พันพันบ่เอา
ค่ะ
ซื้อตั้งว่าอันอันสองพันเงินแม่งวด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 ก้อนๆไปอีกเนี่ยเออ
จ้าจ้างวดนี้บ่ตาม
บ่ตาม
ซื้อแต่รัฐไอ้ซื้อแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวแปดหนึ่งสองเลย
เออ งวดเจ็ดอันงวดเจ็ดอันเจ็ดแปดมันก็โทรศัพท์หาย
อื
พันว่าเอาอีกมันก็เลย
ม เอา
เขาไปอันคุณบันไปไปได้อันอยู่คำอันมุกดาหาร
ค่ะ
ลอตเตอรี่ สามใบ มันใบละสองหมื่นติได้
เลือกสีมงคลทุกวัน
พันว่าหัน
ใบละสองพัน
ของพอของพอของฮะ
ใบละสองพันตัว
รางวัลที่หาไหม
โอ้โอ้แล้ววันที่ห้า
สองหมื่นของของพ่อนี่พันพันคือวันห้าน้อยว่าหันพ่อใหญ่พ่อใหญ่ใจไปจับปิงปองเจ้าว่าคนว่าขอขอจับเจ้านะ
ป้า
เจ้าสิจิ้วอะไรหรอกพอต้องไปทำความสะอาด
จำได้ จำได้อยู่ในใจก็บัน น้องเคยหนูนั่นล่ะไปไปจับได้ศูนย์หกกับ
ก็มือต้องเคยนั่นน่ะ
ห้าเจ็ดแปดน่ะมันไปออก เล่าเมื่อละศูนย์หกเรามือรุ่นมามันออกเจ็ดแปดสองงวดซ้อน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ออก
อันนี้ทำบุญกับปู่ขาวบ่ค่ะอ๋อ
แม่น ไปวัดไปว่าเจ้าไปวัดดีแล้วเบิ่งคลิป
เดี๋ยวหนูสิไปซื้อ
ซื้อมาไม่
ผลไม้ซื้อพวงมาลัยไหว้ปู่ขาว
ใกล้บรรพาแล้วใกล้แล้ว
ให้พ่อโชคดีเด้อค่ะ
ค รับ
ให้ถึงวันที่แปดเด้อบัดนี้เด้อเอาเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะงวดที่แปด
แปดก็น้อยกว่าหันแล้วแปดเราได้น้อยกว่าหัน
เลขใหญ่เลย
เก้า
เดี๋ยวเลขใหญ่นี่แล้ว
เลขไงเลขไงก็ว่ามัน ว่ามัน เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งว่ะ
สิซื้อสองคู่นี่
แม่น
อ๋อ คือซื้อง่ายแต่เนาะ
โอ้สิเบิ่งคลิปบ่สิเบิ่งมันคลิปข่อยรับมาแรงเนาะสิได้สัมภาษณ์นนทยาเบิ่งมาแรง
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งพ่อรัฐมั่นใจตัวใดค่ะเลขสองคู่เนี่ย
แม่น
เลขผู้ใดได้มาครับเนี่ยเลขลูกเขยได้มาบอกหรือเลข
โอ้ยเบิ่งอยู่ภูเขานี่แม่
เพิ่นเห็นอยู่ภูเขา
โอ้เห็นเอาเลขอันนี้เห็นอยู่ภูเขาครับ
แม่น
เพิ่นถือประจำมันเห็นอยู่ภูเขา
งวดน้ำมาไปพุ่นเด้
ถ้าปีปองเพิ่นกับไปเอาซื้อเลขแล้ว
ห้า ห้าห้าสามพุ่นแม่น้ำมาแต่พุ่นเด้
เพิ่นถือแต่เพิ่นมาลุงเพิ่นเห็นอยู่ภูเขา
บัด
ตัดซื้อหาหาสาม
มุกผมเป็นผู้ไปเอาคือบ่เห็น
โอ้ยมัน มันเป็นน้ำวาสนาเด้
ใช่
เพิ่นเห็นอยู่ภูเขาวันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
เออ
แต่ว่าลูกเคยเพิ่นนั่นก็ถือตั้งหาก
ถึงตั้งหาก
ว่านึกว่าได้เรียกมาแตะน้ำลูกเขย
เลขมันคือกัน
ว่า ว่าหันเขาก็ได้แล้วสี่สี่เจ็ด
เพิ่นถือว่าวันที่ห้า
วันนี้ผมพอ ที่ซื้อหัน สี่แปด สี่แปดสี่แปดกับหกสองหก
หนูเป็นผู้ทายถ้ำพ่อนั่งอยู่บ้านนี่พ่อก็สามารถเห็นเลขอยู่องค์ปู่บ่พ่อ
แม่น
วันนี้เห็นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนี่บ่อืมปาด
แม่น เมืองเนี่ยมันจะถึงแต่ว่ายุ่งหลายหลายที่ที่ยุ่งอยากไปเห็นอยู่เด้
ยุ่งหลายยุ่งหลายครับ
ไปพิสูจน์ได้ <laughs> ยุ่งหลายหนูต้องท่ากอย
ไปผมไปหรอก
ให้ถือได้ให้ได้ถือรับหลายได้ได้ไปสร้างไปแปลงน้ำเนี่ยอยู่บ้านก็ไปสร้างกัน
ผมว่าผมว่าใครเข้าไป
ออกเสาต้นละหมื่นกันได้อยู่บ้านก็ได้
เจ็ด เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนี่พ่อใจมันใจพ่อรัฐมันใจตัวได้ค่ะ
มัน มันสำคัญนะ
อ๋อน้ำหนักซ้ำกันเลย
แม่นแม่น
ล่าซื้อพ่อซื้อซื้อบนล่างไปกราฟจังสิบ่พ่อ
แม่น
อ่า
แต่ว่าสินำมาหาแปดแปดหาอยู่หันซื้อหนักอยู่เด้
ไปกลับ
กันถึงแน่ทุกงวดอยู่กับใครอยู่หรอกครับ
ไอ้พ่อได้พ่อได้พ่อได้กินในท่านแต่ว่า
ครับ
วันศีลนี่สิไป ใส่บาตรให้พระองค์ละเศร้าละเศร้า
อืม
ย่าอยู่วัดย่าอยู่หันไปวัดทุกมื้อโอ้ยเฒ่าเจ้าวัดเจ้าไปวัดเจ้าถือเลขทุกงวดเด้แม่นบ่ว่าแม่นอยู่ดอก
อื มอืมอืมได้ได้ได้เงินมากกับไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำจังสิถือสุงวดแมันบ่ค่ะ
แม่นแม่น
นะคะพ่อเล่าว่า
บ่บ่บ่
ถ้าอยากถือนะทำบุญนำนะคะ
มันต้องมันต้องเสียจักหน่อยเด้แนวนี้
มีความเสียเสียได้ตัวเจ้าของน้ำนะครับ
แม่น ตะกี้บ่เสียผู้ใดบ่ไปวัดจักเสีย ไปแต่ให้เฮ็ดแต่ละ
ทางงวดนี้ถือหนูน้ำหอดเงี้ยเลยจ้ะบัด
โอ้ยโอ้ยบ่ถือกันนำไปรถพยายามกันรถไปยัง
โอ้ยคันพวกคันถืองวดนี้เป็นงวดที่แปด ถือถือเกตงวดซ้อน
ก็คือคน แปลว่า คนบ่ท่านนั่นแบบนั่นแล้ว
เลขแต่ละงวดพ่อก็บ่ซื้อหลายคูณบ่ค่ะ
บ่ซื้อบ่ซื้อบ่หลาย
อ๋อไม่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
ตัวที่สีน้ำไม่ยังก็ครับ
แปดห้า
แปดห้าห้าแปด
แปดหาสีน้ำคู่เดียวบอก
แม่น
อ๋อจะตาม
อ่ะเดี๋ยว
ติดตามติดตามแปดห้าน้ำอยู่
ตามแปดห้า
ติดตามไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โอ้ว่าโอ้ว่าเป็นอย่างที่ ห้าอันห้านั่นก็ออกอะไรก็แปดเจ็ดก็ได้นะได้นับแปดเจ็ดนะมัน
เลขตาม
ตามแปดหนึ่ง
เรียกตาม เพิ่นว่าปิ้งปลาหาตัวห้าก้อนงวดก้อนว่าปิ้งปลาเจ็ดตัวมันก็ตีง่ายๆบ่ล่ะ
อืม แมน
เออ มัน
ปิดปริศนามันอาศัยนี่ปัญหามันอาศัยปิ้งปลางวดนั่นปิ้งปลาเจ็ดโตมันออกแปดเจ็ด
เออมันออกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดบัดนี้ปิ้ง
มันออกหกเจ็ดมาตะกอนมันวันนี้มันมันออก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
บัดนี้ ผู้ใดเอามาปริศนาปิ้งปลาหาโตงวดนี่พ่อ
มันมันมีอยู่
โอ้มีหมองมาเว่าบ่ได้
มีหมองมาอยู่แต่ว่าเออ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
มีหมองมาอยู่ที่ว่าเบิ่ง
อ๋อก็ได้สิซื้อแปดห้า
ว่าหันว่าคนบอกแปดห้าห้าแปดนั่นละวันนี้แล้วสินำอีกลองเบิ่งนะ
อ๋อสิตามสิตาม
ตามเบิ่งลองเบิ่งคนละ
สรุปว่างวดนี้
เรียกได้
งวดนี้พ่อรัฐจะจะตามคือแปดห้าถ้าว่าเลขเห็นอยู่องค์ภูขาวนี่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดมีซ้ำนี่แมันบ่ค่ะ
ที่ซ้ำนี่ล่ะ
อ่า
ก็ไปเบิ่งมืออื่นมือเฮือก็สิโทรไปหาอีกหรอกคันมันเห็นเจ้าไปวัดมา
อันเห็นตัวไม้บ่ค่ะ
เห็นตัวไม่ก็สิโทรไปบอกหรอก
ค่ะวัน วันที่ยี่สิบเก้าหนูก็จะไปไหว้ปู่ขาวเพื่อพอเห็นเป็นตัวไม้ก็จังโทรไปเป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ค่ะหนูไม่ได้ไปสัมภาษณ์อยู่บ้านหนูก็สิโทรสัมภาษณ์เอา
เลขเก้านี่เลขเก้านี่เลขตัวตามนี่เอาว่าหลายปานใดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวที่สิซื้อหลายก็มู่แม่นเจ็ดหนึ่งเนาะ
แปดห้า
เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดเจ็ดมันเจ็ดเจ็ดมันไม่ได้กลับเนาะ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดเจ็ดบ่ได้กลับ
มันเข้ามาหลายสำนักที่ได้มึงเจ้าว่าไปสัมภาษณ์ตรงไหนก็ไม่ต้องว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งผมเบิ่งอยู่นี่
อืม
<laughs> หนูมีแต่ไปเรื่อยๆเนาะพ่อนั่งเบิ่งพ่อก็รู้แล้ว
อยู่ เออรู้แล้ว
ผู้ไปไปจนมาคำเอาซื้อ
ไปจะว่าลืมเนาะมันจะไปจะว่าลืม
ไปไล่มองพี่น้องตามมึงนะครับเด้อเลขแปดห้ากับเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
ถือ
ของพอรัฐนะครับ
แต่ละงวดนี่ถือนักๆว่าพ่อถือ
มันถึงมาแล้วเจ็ดงวด
วันนักแก้เตียว
รัก
งวดนี้จะเป็นงวดที่แปดหรือเปล่า
มีแต่ย่าย คือสามตัวงวดหนึ่งกันคนเลยไปท่านเขาวัดตรง
โอ้ถือว่าสามตัว
อืม
โอ้คนถือสามตัวเรื่องต้น
คน อาจารย์ยังก่ออยู่วัดวัดนี่นะ วัดบ้าน น้ำท่วมวัดที่บ้าน ครับผู้ประพัดสอนนี่
จักหนูก็คิดบ่ออก
มันโคกเจริญว่าภาควันโคกเจริญแล้วไป
มันโคกจะเลื่อนนั่นทางที่เขาลงสีเนี่ย ที่ทางแยกออกไปหัน
โอ้แต่ว่าคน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 ไปวัดคนมา
โคกเจริญ
คนมาลงโปคนบอกแค่ย่ายผมเบาจักน้อย
อ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี โชคดีนำพ่อเด้อค่ะ
โอ้จะได้เบิ่งคลิปเจ้าของกันเนาะหมดแล้ว
การถืองวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดนะคะสำหรับแนวทางของพ่อรัฐนะคะ
คือว่าใส่แว่นตาย่ำหนึ่งคือใส่เห็นใส่แว่นตาย่ำ
เวลาอันเว้า หลังเลขออกหนูต้องใส่แว่นหนูแนมบ่เห็นว่าของอาจารย์ใด
ใส่แว่นมันสิเดียวไปเห็น
เพราะว่ามันนั่นคือกล้องกล้องมันแนมมาใส่กับกล้องไหมพ่อ
น้ำนั้น
ร่างที่เขียนหนังสือเนาะ
มันสิ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยาได้สรุปเลขของพ่อรัฐนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อรัฐคนดวงดีถือเจ็ดงวดซ้อน งวดนี้ให้มาแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกนะครับเพิ่งก็เห็นอยู่ภูเขานะครับ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนะครับ เพิ่งก็ซื้อสองตัวนี้นะครับกับแปดห้าเพิ่งติดตามเพราะว่าซื้อซื้องวดก่อนบ่ออกติดตามงวดนี้อีกนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับไปกับบนล่างนะครับ หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ